ยนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่ตั้มนะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องหานักร้อง
ว้าเนาะคนเบิ่งหลายแท้วะ
ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์หน่อยค่ะ
นะครับที่เป็นสุภาพสตรี รัวๆ
เพราะมากค่ะ
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพี่อ้อ
โอ้ย
ประกอบจากพี่อ้อ
ขอบพระคุณมากๆนะครับ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกท่านขอบพระคุณนะครับ
คนเบิ่งตั้งสองร้อยพุ่นน่ะคู่หูลีอา
นะฮะนะกระโดดไปกระโดดมาช่องแม่รองนะครับ ช่องพี่ตั้มนะครับอาจารย์นักร้องนะครับ แล้วก็เป็นนักดนตรีด้วยนะครับ
อ่าช่องอาจารย์ตั้มก็ขึ้นไลฟ์เนาะชื่อช่องอาจารย์
นะ
อ่า ชื่อช่องอะไรนะคะอาจารย์ตั้ม
อาจารย์อะไรคะ
สุขใจมันนี่ครับภาษาไทย
สุขใจมันนี่
มันนี่
ใช่แล้ว
นะคะช่วยกันกดไลค์กด
สออุขอสุขจอ
ใจมานี่
แชร์กด subscribe ให้สุขใจมันนี่ด้วยนะคะ
ไอใจนะครับมอะนอมันนะครับมันนี่นะครับ
ใจมันนี่
ช่องอาจารย์ตั้มนั่นเองนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ พวกเราชาวทีมงานชาวศิลปินนะคะ ก็
ขอบคุณ
ว่าเป็น
อ๋อ
เอฟซีทั้งหลาย
หยังก็บังบังเลยค่ะ
หญิงและชายคู่หูลีอา
ว่าเป็นหยังความงามหนูมันทะลุจอไปครับ
คุณ
พี่น้องท่านผู้ชมอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้
ขอเพลงกำลังใจให้น้องด้วยค่ะหนึ่ง
อ่า
อ๋อกำลังใจ
เพลง
กำลังใจ
เอาเลยไหม พี่อ้อเอาเลย
คีย์ผู้หญิงเอาเลยค่ะเอาเลย
พี่พี่ซี
กำลังใจ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ก็ร้องไปนะครับ set up ในส่วนของสถานที่แล้วก็ดนตรีไปในตัวด้วยนะครับ
ต่ำไปหน่อย
ฝากชมนะครับ ฝากฟังนะครับ เพลงนี้หลับตาลงเบาๆนะครับ ฟังเพลงเบาๆ
เริ่มหิวข้าวแล้วแหละ
แล้วก็จะเข้าถึง
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับทุกท่าน
ความหมาย นะครับ แล้วก็สิ่งที่
เดี๋ยวขอขึ้นไลฟ์ก่อนเด้อทุกคนเด้อแป๊บหนึ่งนะครับ
นักประพันธ์เพลงสิ่งที่นักร้องส่งให้ครับ
หึ
นี่ยัง
สูงไปไหม
สูงโพดในในซี
ฮะ
คีย์คีย์ผู้หญิงอะ
น่าน่าจะซี
ซีซีไหม
น่าขอซีไอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคีย์นี้คีย์นี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดให้อาจารย์ฟัง
วัน
ขอเพียงแค่คนหนึ่งจะคิดถึงและคอยห่วงใยในยามที่ชีวิตมันมองร้องไห้ขอเพียงมีใครปลอบใจสักคนในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่ามันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้งบนหนทางไกลกำลังใจจากใครหนอขอ
เดี๋ยวลงบ่เนี่ย
เป็นทาง
เรื่อยๆครับ
ให้ฝันให้ไฟ
เอาไปลงไลฟ์แล้วแม่ ลงไลฟ์แล้ว
ให้ชีวิตได้มีแรงใจให้ดวงไฟลุกขึ้นโชดความหวังกำลังใจจากใครหนอขอเป็นทาง ให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก ฝากพิเศษให้น้องสมายแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ สู้ต่อไป ถึงแม้ในวันที่ท้อถอย ขอให้เพียงคุณรู้ว่ายังมีกำลังใจรอคุณอยู่ตรงนี้ รักตัวเองให้มากๆ ถึงเราจะไม่มีใครก็ใช่ว่าเราจะไม่มีค่านะคะ กำลังใจ จากใครน้องขอเป็นทาง ให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงไฟลุกขึ้นโชดความหวัง กำลังใจ จากใครน้อง ขอเป็นทาง ให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้
อย่าลืมสั่งซื้อที
นดิน แห
พี Skin ในช่องพ่อประนอมสหายลุงพลนะคะ
้ ง ผา
ใช่แล้วค่ะ
เรียนเชิญศิลปินท่านต่อไปน้องบ่าวเบียร์ธาตุพนมนะคะ
ยกมือครับ
พบกับน้องบ่าวเบียร์ในผลงานเพลงของตัวเอ
มีเพลงไหน นี่ขอเพลง ขอเพลงแพ้ใจไงขอขอแพ้ใจครับ
ง แพ้ใจ
คิดดีป่ะ แม่นดีป่ะ ที่ไหนสุด